โอ้โห โอ้โห โอ้
ลายตุ๊กแกเลยนะเว้ย
โอ้โห มุมปากพอดีเลย
ปล่อย
ปลาพงตกง่าย น้ำเช้าครับจากแมตช์ที่แล้วครับ น้ำเช้าเรา เอ่อ มีมาสองคันนะ เอ่อดูแล้วจะไม่ทันเอา ก็เลยคราวนี้รอบนี้ก็มากันเพียบครับคันเยอะมาก ตกคันเดียวนะฮะแต่มากันสามคนนะ <laughs> ค่าคันหารกันนะฮะไม่ต้องห่วง รวยก็รวยเจ็บก็เจ็บน้อยอ่าเป็นไง ครับ แสงมาแล้ว ที่ยังมืดๆอยู่นะครับ คนเริ่ม มาแล้ว ก็สำหรับน้ำเช้านะครับเราใช้ เอ่อเวทหนักไว้ก่อนนะครับสิบสอง ยี่สิบห้ากับรอกเบอร์หนักๆครับ ก็ถ้าเป็นสปินก็เบอร์ สามพัน เป็นต้นไปฮะ สองพันห้าร้อย ก็ยังพอได้นะครับมันก็เบรกเก้าโลอยู่แล้วล่ะ สำหรับค่ายชินะ ส่วน ล็อกเบส ก็ผมเลือกที่ใช้ ใช้คือก็ซิเลียนฮะ สำหรับงานหนัก เดี๋ยวงานเก็บก็ใช้ อัลฟาครับ
อันนี้มาลอง
แล้วก็สปินใช้เวทหกสิบสอง
ใหญ่ดีวะ
งานเก็บครับ
เก่า
ก็เผื่อกะเอาไว้เผื่อเจอเก๋าเข้าให้ครับก็น่าจะเอาอยู่
โอ้ไม่
หวานๆหน่อยแล้วกัน
เบากว่าไอ้สวิง
นะครับ โอเค ส่วนปลายาง ของนานิอามันโด แอเกีย <laughs> หลากหลายครับของของผมค่ายหลากหลาย
ก็มีตัวขนาดนั้นได้ไปเหยื่อขนาดนี้ได้มันก็ต้องมีตัวนี้ได้แล้ววะ
โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมกันน้ำเช้าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูกันโอเคสวัสดีครับ
ฮะ
เสื้อให้พี่ตีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
หวานๆนะครับแดงแรงฤทธิ์วันนี้ ต่อไปคันครูเอครับ นี่พี่ตั้มของเรานี่ คนนี้วันนี้หนีเมียมาป่ะครับ
เมียหลับ
เมียรับ
ไปจับเมีย
ปิดด้าปิดด้าก่อน เออวันนี้ซักผ้าเรียบร้อยแล้วภารกิจรีบบรรลุ
ไม่มีปัญหา
เตรียมพร้อมแล้วครับ ทางบ่อเริ่มจะให้เริ่มตกครับ โอ้นู่นไง ที่เดิม ฝั่งนู้นนะครับพี่ตีตอร์ปิโดอยู่ฝั่งนู้นคุณเอเอ้พี่ตั้มครับพี่ตั้มก่อนไม้แรก
มึงวิ่งเข้ามาอันตราย ตรงเนี้ยไม่โดนหรอก เออไม่โดนหรอกไอ้บ้า รันเวย์กูแค่นี้เอง
เอาแล้ว
ฝั่งนู้นโยนไปฝั่งนู้นพี่อ่า
อุ้ยหลุดพอดี
ตีต่อเลยตีต่อเลย
เอาเอาเลยเปลี่ยน
อันนี้
ไม่สั่นนะไม่สั่นสั่นสู้ ปลาซ้ายนะครับนะโทษทีครับ ของนะ โทษครับโทษครับ
ทิ้งคันเลย
ยังไม่ทันตกพื้นเลย โอ้ ยังไม่ทันตกพื้นแล้วเรา
ปล่อยคันเลยปล่อยปล่อยปล่อย
อุ้ยตายแล้วไปทางนู้นเลย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยถึงที่ ไปไป
มันสนใจ action เยอะละไปเลย โอ้ โห
เหยื่อเหยื่อไม่เบี้ยวแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวสนใจแล้ว
ไป
โทษพี่
คันนี้
แต่ละคนช่วยกันที่น่าดูครับ โอ้โหแรงไหม ดูแรงมัน
ตัวใหญ่ ไปแม่งเบลเลอร์เลย
อุ้ย
ไป
โอ้แขนล้าละ ปลาเก๋ากับเก๋ากลับมาแล้วเหรอ
ปล่อย
ยาวไปครับยาวไป อาร์ ซี เอ อีกแล้ว เฮ้ย เก๋าอ่ะ
ฮะ
เก๋า
ดีดีดี ขาขวาตัวบอกด้วยนะ ซ้ายขวาตัวบอกด้วย
โอ้โห
ไปไหนซ้ายหรือขวา
กลางกลางครับกลาง
กลางนะไปอยู่กลางตัวนะครับ
โอ้โห เฮียเสียเวลาเลย
เฮ้ยไม่เสียหรอกเอาเอาก่อน โดนปลาเก๋าตัวนะครับวิ่งอยู่กลางอยู่นะครับ ออกไหนบอกพี่เขาด้วยนะพี่
นานแล้วครับนานแล้ว
นานแล้วนะ
หมอไหมหมอ
หมอ หมอ ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เอา
โอ้โห
ปล่อยปล่อยปล่อยพันปล่อยพัน
โอ้ยล้าเลยแขน อุ้ย
ปล่อยคัน
อืม ยาวไปยาวไป
เบ็ดบนเบ็ดเดียวพอละ
ไป ไป คัน ปล่อยคัน ไป
โอ้ น้ำเช้ากูหอบแดกแล้ว โอ้ย โอ้ยตาย โอ้ โอ้ยหลุด เฮ้ย ไม่สนใจแล้วไป อันนี้มันต้องเต็มปากเพราะเหยื่อมันเกี่ยวอยู่
ปล่อย
เก๋าอีกแล้ว เก๋า โอ้ โอ้โห เอาอีกแล้วกู โอ้โห โอ้โห มายอมมา ยอมมา
ถึงไหนแล้ว บอกพี่เขาด้วยนะภาพซ้าย
กลางอยู่ครับกลางอยู่
กลางอยู่นะ
โอ้โห โอ้โห
ตายตุ๊กแกเลยนะเว้ย
โอ้โห มุมปากพอดีเลย
ปล่อย
นะ
ไป อย่าโดนเก่านะครับ
แม่งไม่เอาสีแดงว่ะ
อีกแล้วโอ้
สายตัวพี่
โอ้ย โอ้ยหาย
เล่นก่อนเล่นก่อน
ปลาขวานะครับ
เฮ้ยพี่คิดพี่คิด
มาแล้วมาแล้วพี่
ปล่อย อืมกู วางสนุกตัวเองเหรอเนี่ย
เอาไหม
อันนี้ ถือถือคัน ถือคันไว้ ไปเลย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยพี่ดูทางนู้นทางนู้นเลย ขวาขวานะครับ โทษทีครับ ระวังระวัง
ไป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 
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เปลี่ยนมือเป็นพี่คิดครับ จากที่เจอน้ำเช้าไป เก๋าสามตัว <laughs> แขนที่สั่นหมดเลย <laughs> โอ้ย
อีเป็นยังไงหกสิบสองเป็นยังไงอืมเอาดิเอาดิ ระวังนะพี่เหมือนมินมินนะ งานเก็บครับ งานเก็บต้องไปคิดครับมาแล้ว
โอ้โหสามทางเข้าปากเลย
มาพี่คิด ปลาพงตกง่าย
Okay. Okay. Yeah.
เอาอีกแล้ว เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตีโดน
ได้ยากได้เย็นสองตัว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อืม ปลาพงตกง่าย
ไม่ง่าย
ปลาพงตกง่าย แต่ถ้าได้เก่าเพิ่มอีกตัวก็ดีนะครับ เรามาดูกันก่อนวันนี้เราได้กี่ตัวครับ เข้ามาในกระชังเลยครับอืม
นี่ก็ชอบขาว
มันมันเอานิสัยเจ้าของบ่อมาใช้อะครับ เจ้าของบ่อมันชอบขาวๆแล้วก็มานั่งช้ำใจอยู่นะ
ด้วย
เปลี่ยนปลามาตัวแรกครับปลาสี
ตัวไม่รุนแรง
เปลี่ยนสีมาโดนเลย อืม
ออกโทนขาวๆเงา
อืม พี่คิดไปไหนวะ พี่คิดกลับมาก่อน พี่คิด พี่คิดกลับมาก่อน
ปลาซ้ายนะพี่บอล ตัวมันใหญ่เนาะ ขอบคุณครับ โอ้โหเกี่ยวข้างนอกหมดเลยอ่ะ
เจ็บนะมันเงียบเลย
อืม มารอบสุดท้ายครึ่งชั่วโมงสุดท้าย สำหรับฝั่งนี้ครับ
ด้านหน้า
ยังยังยังไม่ลุกอีก ยังยังไม่ลุกอีก <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้ย
ก็ตัดสายฟาวปะโถ
ว้า โอ้ยขาด
นั่นไงตัดสายมีวะ
อุ้ยกิบง้างโอ้โหเอ้ยห่าลาก
ตัวหมานด้วย
โอ้
ตัวหมานด้วย
กิบง้างครับ ไม่ได้เรื่องเลยเอาตัวใหญ่ไม่ได้อยู่เลยเนี่ย โอ้ย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่เหรอ เท่านี้ไซส์นี่แหละ โอ้พอพอเลิกเลิก สากรเนียนๆแล้วนะ ว้าไล่แล้ว เอ้ย ไปแล้วครับ ผลประกอบการก็ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวครับ ปลากระพงนะครับส่วนเก๋าเราได้ประมาณเท่าไหร่นะ สามตัว
ตัว
ตะกี้นานุทำหลุดไปตัวหนึ่ง อืม นี่ครับ
ถึงแล้ว
ออเดอร์เรามี พอดีวันนี้เรามีออเดอร์ด้วย
ยี่สิบสามตัว
ว้า
ทะลุเลย <laughs> ไม่คิดนะผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะพลาดนะหยิบไปสักสี่
วรู้เลย เยี่ยม อืม
เอาปลาเก๋าออก เดี๋ยวอันนี้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ไง
เออตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออก
อืม ก็ ถือว่าวันนี้ก็รอดตัวนะครับ แบบไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ นะฮะ
ผมนักเตะฝั่งได้เอาไปเยอะ
สำหรับวันนี้ก็
ไม่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ถือว่า น้ำเช้านี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับยังไงก็
เดี๋ยวเราต้อง
ติดตามชมใน
เพราะว่าเรามีไม้ไผ่
ช่องของณพงษ์พาไปตกปลาทีอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
นี่ไง
สำหรับวันนี้ลาก่อนครับบ๊ายบาย
ปาไป